บทเตือนสติ จงปล่อยสัตว์ เว้นจากการเบียดเบียนชีวิต อนาถนัก ใจคน ดำแกร่งดังแท่งเหล็ก ฆ่าสัตว์ ก่อบาปสร้างกรรมไม่ว่างเว้น เพียงต้องการเนื้อเขา มาบำรุงเนื้อกายเรา เห็นมันต้องตาย ใจเราทนได้กระนั้นหรือ คนเราเมื่อล้มป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ยังก่อกรรมฆ่าสัตว์ หวังให้ตนหายป่วย เซ่นไหว้วอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยรักษา นอกจากติดหนี้กรรม ยังต้องเจอเคราะห์ภัย พ่อแม่ทุกคนย่อมรักลูกยิ่งกว่าชีวิต สัตว์มากมายถูกสังหารเพราะความเห็นแก่ตัว เอาซากมาทำเครื่องเซ่นให้ลูกอายุยืน ไม่ยอมละเว้นชีวิต แม้เสี้ยววินาที สัตว์ปีก เช่น นก ห่าน เป็ด ไก่ กระรอกน้อย สัตว์สี่เท้า เช่น เสือ สิงห์ กระทิง จิ้งจอก แรด สัตว์ดังกล่าว มีเพียงสัตว์มนุษย์เท่านั้นที่ใช้อาวุธล่าสัตว์ วางกับดักสัตว์ สัตว์น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปลา ปู เต่า ปลิงทะเล สัตว์เหล่านี้ไร้พิษภัย ไม่เที่ยวทำร้ายคน เหตุใดต้องหาวิธีทำลายชีวิตมัน เอามีดเชือดเฉือน แยกร่างมันให้เคืองแค้น คมมีดกรีดเฉือน เลือดแดงสดพลันรินไหล ฝังรอยแผลเจ็บ ปวดทรมานพาคลั่งแค้น สายเลือดหลั่ง ดุจกระแสธารไหลเนืองนอง ติดเตาก่อไฟ ตั้งหม้อรอให้น้ำเดือด ลวกซากถอนขน ขอดเกล็ด ขูดล้างให้สะอาด ผ่าท้อง ชำแหละ แหวะอก ควักไส้ สาวเครื่องใน หั่นคอ สับขา ตัดปีก แยกร่างออกเป็นชิ้น ใส่หม้อลงกระทะ ทอดผัดต้มย่างตุ๋น เหยาะเครื่องปรุงรส เกลือ พริกไทย ให้กลมกล่อม กลืนผ่านลำคอสามนิ้ว กลายเป็นมูลเน่าเหม็น หลงรสอร่อย ฆ่ากินก่อบาปมหันต์ วันใดความตายมาพรากชีวิตไปจากโลก ต้องสูญสิ้นทุกอย่างไม่เหลืออย่ามัวเขา ตกสู่นรกโลกัน พญายมตรวจบาปบุญ พบเจอแต่วิญญาณอาฆาตที่ถูกตนฆ่า เบื้องหน้ารุมถึง กระชากลากถูไร้ปราณี เบื้องหลังผลักไส ขู่คำรามขวัญผวา เจ้ากรรมนายเวร ต่างแย่งกันมาทวงหนี้แค้น หวาดหวั่นพรั่นพรึง ไร้ที่พึ่งร่ำไห้รำพัน ตัวสั่นงันงก ตื่นตระหนกกลัวใช้กรรม พญายมพิพากษา บาปบุญอย่างเที่ยงธรรม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นสนองย้อนคืน ตรวจบาปบุญ แจ้งชัดสั่งลงทัณฑ์ตามกฎกรรม แยกกรรมหนักกรรมเบา รับโทษทัณฑ์ในขุมนรก บ้างถูกค้อนใหญ่ ทุบจนเนื้อตัวแหลกเหลว บ้างลงกระทะทองแดง โหยครางตายแล้วฟื้น ทรมานสาหัส หมุนเวียนไปไม่หยุดหย่อน บ้างตกเหว ถูกหอกดาบเสียบเลือดอาบสยอง บ้างถูกทอดในน้ำมันเดือด จนไหม้เกรียม บ้างถูกเลื่อยยักษ์ ตัดร่างเจ็บปวดเลือดไหลนอง บ้างถูกไฟนรกร้อนแรง เผาไหม้วิญญาณ ไม่อาจหลบหนี ร้องครวญคราง ไฟผลาญเป็นจุณ บ้างถูกกรอกน้ำทองแดง ปากคอละลายสิ้น กว่าพ้นโทษทัณฑ์ รอวันไปเกิดใหม่ พิโธ่เอ๋ย รูปกายเปลี่ยนใหม่ ไปไม่เหมือนเก่า จากสองเท้า เป็นสี่ขา มีหาง ขนดกหนา พอเติบใหญ่ ก็ถูกฆ่า ถูกสับออกเป็นชิ้นๆ เป็นซากศพ อยู่ในหม้อ รอให้คนเขากิน เคยฆ่าเขา ต้องชดใช้ชีวิตให้เขาฆ่า เกิดมาเป็นเป็ด ไก่ หมู แพะ แกะ และกระบือ บ้างไปเกิดในถิ่นกันดาร ด้อยพัฒนา ต้องอดอยากยากจนไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ อยากกินดีอยู่ดี มีเสื้อผ้าดีสวมใส่ ไม่รู้ว่า รอคอยอีกกี่ชาติจึงได้สม ชีวิตมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น ต้องทนรับวิบากกรรม สาหัสกว่าสิ้นกรรม บ้างเกิดมาเจ็บ ป่วย ทั่วกายมีแต่ฝีหนอง ยามราตรี นอนไม่หลับ เจ็บฝีหนองไหลเยิ้ม ยังไม่สำนึกบาปกรรม ยังทำชั่วไร้ศีลธรรม ไม่รู้ดี รู้ชั่ว รู้ออก รู้ตก รู้เหนือ รู้ใต้ จึงมากเคราะห์ มากภัย มากทุกข์ อายุสั้น เพราะไม่ละความเคยชิน ฆ่าสัตว์ กินไม่หยุดหย่อน วันใดรู้ตื่นแจ้งธรรมพุทธศาสนา น้อมรับพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งอาศัย สดับพระธรรมเทศนา จากภิกษุสงฆ์ ทำบุญปล่อยสัตว์ เว้นจากการเบียดเบียนชีวิต หมั่นปฏิบัติธรรม เพียรสร้างบุญกุศล ชดใช้หนี้กรรม ให้สิ้นหมดกิเลสตัณหา ปฏิบัติศีลห้า ให้เคร่งครัดจริงจัง เชื่อมั่น ศรัทธา มั่นคงในปณิธาน ความคิดบริสุทธิ์ จิตใจสะอาดผ่องแผ้ว พระพุทธเมตตาเสด็จมาปกโปรด นำพาวิญญาณสถิตยังแดนสุขาวดี